สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ แทนนะครับ นี่ก็จะเป็นการเล่น Minecraft Creative นะก็เมื่อกี้ stream ได้หลุดนะครับผม แล้วผมก็ต่อไม่เป็น เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ต่อเนื่องนะครับผมก็ขออภัยด้วย เพราะว่ามันเกิดข้อผิดพลาดในการกดปุ่มเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวเราตัดไม้ก่อนดีกว่า ตัดไม้ไปก่อน ตัดไม้ไปก่อน คือถ้าเรานั่งไล่ตัดทีละต้นผมว่าช้านะครับผม แล้วผมก็ไม่มี add-on ตัดไม้ด้วยเพราะฉะนั้นเราใช้ไฟแช็กตัดนะครับผมเร็วสุดแล้วแหละเออ ก็จุดเผาไปเลยนะครับผมแป๊บเดียวมันก็ ส่วนโครงบ้านของผมเนี่ยผมก็ทำให้มันห่างๆอยู่แล้วเนาะ ก็โอเคถือว่าไม่ใช่ปัญหานะ ตรงนี้อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยหรือเปล่า ก็ ทุบบล็อกนี้ทิ้งไปก็จบแล้ว ก็ทุบบล็อกตรงนี้ด้วย ป้องกันไม่ให้ไฟไหม้นะครับผม ก็จุดไปเลยเผาป่านะความจริงอยากหาทำในชีวิตจริงนะโดนจับนะทำแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นเกมเนาะก็ผมขี้เกียจตัดไม้ เพราะผมก็ไม่ได้มี add-on นะเพราะว่า add-on เนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมนะครับผม zip ไฟล์เหมือนเดิมซึ่ง ผมเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับผมเพราะว่าผมใช้ zip ไฟล์ไม่เป็นนั่นเองก็ ใครทำเป็นก็ช่วยบอกวิธีหน่อยนะครับผมใช้มือถือนะ เป็นมือถือนะครับผมก็ ถือว่ามีปัญหากับเรื่อง zip ไฟล์บ่อยมากนะครับผม บางทีผมก็อยากจะโหลดพวก Mossy Mob อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวก Sky Factory Sky B อะไรแบบนี้นะก็โหลดไม่ได้เพราะเขาแจกเป็น zip ไฟล์หมดเลยเออ ก็ น่าเสียดายนะครับผมกด เดี๋ยวค่อยๆตัดไม้ไปนะครับผมไม่ต้องรีบจุดไฟแช็กไปเฉยๆนี่ก็เดี๋ยวไม้มันก็ถูกตัดเองอัตโนมัตินะครับผมเราไม่มี add-on ตัดไม้แต่เราก็ยังมีไฟแช็กนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นจุดไปเลย จุดไปเรื่อยๆเลย ว้าว แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยทับ Wither Rain ก็ได้นะครับผมในการดับไฟ ซึ่งเดี๋ยวเราจุดไปเรื่อยๆก่อนเนาะ จุดไฟนะครับผม โอเค ไม่นะ โอเคมันอาจจะบั๊กๆหน่อยนะครับผมเนื่องจากว่า ตัว Resource Pack มันก็เวอร์ชันเก่าอะเนาะแล้วก็ใช้ทรัพยากรเยอะกว่าปกตินะ <coughs> โอเค เราตัดต้นนี้ด้วย อู้แย่แล้วไฟลาม ไม่นะ เอาเตียงวางด้วยโอ้สุดยอดนะครับผม Minecraft Logic อีกแล้วนะ เอาเตียงวางสามารถดับไฟได้โอ้สองร้อย ไอ คิว เลย ก็เป็น logic แปลกๆใน Minecraft แต่ก็ทำใจนะผมเกมนี้ เป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่เคยให้คุณผิดหวังด้าน logic แล้วก็ฟิสิกส์ ก็ใครที่ชอบฟิสิกส์ก็อย่าหาเล่น Minecraft แล้วก็ผมเดี๋ยวจะหัวร้อนเอา คือเดี๋ยวผมจะนี่ไงครับผมพูดปุ๊บก็มีปั๊บเลยนะครับ ใบไม้ลอยได้นะเออก็แปลกดีเนาะ เราก็ค่อยๆจุดไฟแช็กไปเรื่อยๆนะครับ ใช้อย่างระมัดระวังนะเออ เดี๋ยวจะเผาตัวโครงบ้านตัวเองไม่ใช่อะไร เมื่อกี้ต้นต้นใหญ่แล้วเราจุดหลายๆรอบดีกว่าซ้ำไปเรื่อยๆนะ <coughs> แล้วก็ <coughs> ช่วงนี้ผมเป็นหวัดนะครับผม ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผมเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาด้วยเนาะแต่ก็คงไม่เกี่ยวหรอกเออก็ไม่เป็นไรก็ stream ได้แหละ ตอนนี้ก็ stream ได้ อยากได้บ้านเห็ดเลยอยากได้อยากได้แต่ขี้เกียจปลูกนะผมเห็ดปลูกยากมากนะเออ กว่ามันจะได้ขนาดที่ผมต้องการ ถือว่ายากช่างหัวมันเถอะเขาไม่เอาบ้านเห็ดก็แต่นะ ไม่เอาไม่เอา ว่ามีกิ่งไม้ด้วย โอเคครับผมมันอาจจะ delay หน่อยเนื้อพวกเอฟเฟกต์ไฟเนาะ เนื่องจากว่าตัว modpack นี้เนี่ยมันใช้ค่อนข้างเยอะนะ โอเคค้างแล้วเมื่อกี้เฮ้ยบ้านบ้านบ้านนี่มันโครงสร้างบ้านผมนี่ อย่าอย่า โอเคบ้านยังปลอดภัย อ๋อ บ้านของผมมันจะเละไหมวะเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็น Minecraft ในโทรศัพท์นะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะไม่มีเกมโหมด Spectator นะ หรือโหมดผู้ชมนั่นเองที่มันสามารถทะลุได้อะ ผมไม่มีนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่สามารถทะลุบล็อกได้นะครับผม เออก็ ไม่สามารถทะลุบล็อกได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแย่นะ เพราะ ตอนแรกเนี่ยผมอยากจะทะลุบล็อกลงไปดูข้างล่างก่อน เออว่าแบบเราสามารถสร้างห้องใต้ดินได้ไหมอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ก็ลืมไปแล้วผมด้วยเวอร์ชันที่ไม่สามารถเปิดโหมดนี้ได้ก็อดนะครับผม อี พี นี้ผมอาจจะได้แค่โครงบ้านนะ โอเคเสียงไฟชัดเจน เพราะว่ามันสร้างค่อนข้างยากนะ แล้วผมก็ไม่มี mod คาถาช่วยสร้างด้วยนะ ไอ้อะไรวานๆสักอย่าง วานที่แปลว่าคาถาอะไรสักอย่างนะครับผม คือวันนั้นผมก็ไม่มี ลำบากเลยนะครับผม ต้องสร้างมันด้วยตัวเองอะ ก็ถือว่ายากพอสมควรนะ แต่ว่าเราเป็นโหมด creative เนาะ ทรัพยากรก็ไม่จำกัด แต่ก็ใช้อย่างประหยัดดีที่สุดครับผม ลดการใช้ทรัพยากร ไม่ใช่ละ เออ ก็ ก็ค่อยๆวางไปเรื่อยๆ ก็จริงไม่ต้องรีบก็ได้นะ อุ้ย เกือบตกเหวนะครับผมเมื่อกี้ โอ้โห แค่เกือบเฉยๆ ไม่ตกง่ายๆหรอก เออ เราค่อยๆวางไป โอ้โห วางพลาดอีกแล้ว เดี๋ยวก็ใช้ไฟแช็กเผาซะเลย โอเค ข้างหน้านะ ต้นนี้เดี๋ยวขี้เกียจตัดนะครับผม เอาตรงๆความจริงไฟแช็กมันช้ากว่าทุบเอง ผมเป็นคนขี้เกียจนะ <coughs> โอเค ยังเป็นหวัดอยู่นะครับผม แล้วก็ผมมีอะไรจะบอกนะครับสำหรับคนใจคนที่อยากจะ donate นะครับผม เรามีช่องทางในการ donate ด้วยนะครับ ก็คือไอ้เจ้าลิงก์ที่ผมเคยแปะไว้นะเป็นลิงก์เฟซผมเอง วิธีการ donate ก็ง่ายๆนะผม คลิกเข้าไปแล้วก็กดไปที่ Messenger นะ แล้วก็ถ้าอยากจะ donate จริงๆก็ซื้อบัตร Garena มาให้ก็ได้ครับผม ขอเป็นบัตรที่ซื้อจากเซเว่นนะเออ เพราะผมใช้ไม่เป็นนะวิธีการอื่นเนี่ย ก็อยากได้บัตร Garena นะ จะได้มีงบในการทำคลิปเพิ่มเติม อ่า ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม ยังไงก็ทำอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าได้มันก็ดีกว่าไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ใช่ ดีกว่าอยู่แล้ว ก็อยากได้นะ ก็อยากจะ donate หรือไม่ก็แล้วแต่คุณไม่ได้บังคับ ตรงนี้นี่มาอะไรกันเนี่ย โอเค เหลืออยู่บล็อกนึง จุดไป แล้วผมก็จะตกเหมือนข้างล่างเอง <coughs> แล้วก็เดี๋ยว อี พี นี้เนี่ย ถ้ามันไม่เกิน ยี่สิบ กว่านาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสร้างลิฟต์ใน Minecraft ด้วย อ่า อาจจะไม่เกินมั้ง มั้งนะ ถ้า โอเค ไฟลอยได้ด้วย นี่แหละครับผม Minecraft Logic อ่า สุดยอดไหมล่ะ ใช่แล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มวางโครงพื้นเลยดีกว่า วางพื้นบ้านก่อนนะครับผม อยากได้คาถาช่วยสร้างมากเลยตอนนี้ ใครรู้วิธีการใช้ซิปไฟก็ช่วยแนะนำมาใต้คลิปก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้อะแต่ผมอยากได้อะ มันทำให้ผมวางบล็อกสะดวกกว่านี้เนาะ อันนี้คือผมต้องนั่งวางทีละบล็อกนะครับผมเหนื่อยมากเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไร มันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วเนาะ สำหรับคนที่ใช้ไม่เป็นก็แบบผมเป็นต้นนะก็ต้องนั่งวางเอง auto click ก็ช่วยไม่ได้นะครับผม โอ้โอ มีคนติดบั๊กแล้วหนึ่งคน <laughs> แกะติดนะครับผม เราควรจะช่วยมันออกมาใช่ไหม โอเคไม่ติดรอดใช่ปะ ออกไปจากตรงนี้ซะนะ ถ้ายังไม่อยากจะโดนประสบอุบัติเหตุ เออ มันจะทำทุก ผมไม่อยากจะฆ่ามันนะ การฆ่าสัตว์เป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่สุดท้ายรู้ก็รู้นะ แต่สุดท้ายก็ฆ่าเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ อันนี้ผมเปิด Peaceful เอาไว้เนาะ ป้องกันการที่ monster มามายิงกันเองอะไรอย่างงี้เนาะ แบบ ผมอาจจะเผลอ spawn พวก villager แล้วแบบมีซอมบี้กับ skeleton ตีแล้ว villager หลบนะครับผม มันจะยิงกันเองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาส drop แผ่นเสียงด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากนะผมว่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้กับเกี่ยวกับ Minecraft ด้วยนะ เออ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ทำนะ คลิปนี้เราเล่น โอ้โห บั๊กนะครับผมเมื่อกี้ เพราะว่าผมอัดจอเองมันก็ใช้เน็ตนะครับผม ผมอัดเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ เพราะว่าถ้าอัดเยอะกว่านี้เนี่ยมันจะใช้ความจุเยอะไปเนาะ เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็น่าจะพอแล้วนะครับผม เพราะว่ามันเปลืองทั้งความจุของผมแล้วก็ คลิปอาจจะต้องสั้นลงด้วยเนาะ เพราะว่าตัวโทรศัพท์เนี่ยเหมือนเขาจะจำกัดการอัดเอาไว้นะครับผม ไม่เกินเท่านี้เท่านี้ แล้วถ้ามันเกินเนี่ยมันก็จะตัดการอัดนะ ซึ่งถ้าความ คมชัดน้อยกว่านี้ผมมองว่าภาพจะไม่ค่อยสวยนะ เหมือนคลิปที่ผมลงมันมาจากเฟซอย่างเงี้ย แล้วผมใช้โปรแกรม ที่นั่นออกมาเนี่ย มันก็ภาพอาจจะไม่สวยนะครับผม ก็ ถือว่าก็ยังกู้ออกมาได้เนาะ แต่ภาพมันไม่สวยไง แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดไลค์คลิปด้วยนะครับ แล้วก็กด follow ด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะ ขอร้อง <laughs> ได้ก็ดี ค่อยๆสร้างไปเนาะ เรื่องลิฟต์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูคลิปนี้เลยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวผมอยากทำบ้านสองชั้นน่ะ ชั้นสองแบบให้มันอยู่สูงๆหน่อยเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะ ขอวางฐานบ้านก่อน แค่นี้ก็เหนื่อยอยู่นะครับผม เพราะว่ามันกว้างเนาะ เออ โอเค ผมบินขึ้นไปเลยก็แล้ว อืม แล้วก็คลิปแบบนี้นะครับผมไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าผมใช้โปรแกรมตัดต่อไม่เป็น ด้วยเนาะ แล้วผมก็ไม่ได้มีงบขนาดว่าจะ ซื้อโปรแกรมมาใช้เนาะ ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับผม ก็ ถ้าใครอยากให้ตัดต่อเนี่ยก็โดเนทมานะครับผม เพราะว่า ก็สามารถมีเงินได้แล้วก็ไปตัดต่อได้นั่นเอง ใช่เลย แล้วก็ตอนนี้นะครับผมช่องในเฟซผมเนี่ยก็มีการติดตามครบสิบคนแล้วเนาะ ตามที่ผมบอกเอาไว้นะ เดี๋ยวผมจะแจกบัตร Garena แต่รอให้ได้เปิดเทอมก่อน เพราะตอนนี้ผมยังไม่มีทางได้ไปเซเว่นนะครับผม รางวัลที่จะแจกเนี่ยเป็นการสุ่มด้วยแอปนะครับผม เป็นแอปสุ่มเนาะ ก็ไม่มีการล็อกใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะตัวแอปมันล็อกไม่ได้นั่นเอง ก็การสุ่มจะสุ่มเนี่ยก็จะได้หนึ่งคนนะครับผม หนึ่งในนั้นจะเป็นคนที่กด follow เท่านั้นนะ ส่วนตัวรายชื่อเนี่ยผมครอปเอาไว้แล้ว ก็ใครหลังจากนี้ก็อดนะครับผม แต่รอรอบหน้าก็ได้ ผมแจกเรื่อยๆนะ เออ ไม่ใช่ว่ารอบนี้รอบเดียวนะ ก็จะแจกอีกรอบก็คือตอน สักเท่าไหร่ดี สามสิบไหม เอา follow สักสามสิบนะครับผม เดี๋ยวจะแจกอีกรอบหนึ่ง ก็สามสิบ follow เดี๋ยวจะแจกอีกห้าสิบ อันนี้แหละนับจากเฟซนะครับผม ตัว YouTube เนี่ยผมไม่นับนะ แล้วก็ แล้วก็แจกไปห้าสิบนะ เดี๋ยวรอผมได้ก่อน รอผมได้ไปเซเว่น ได้มีเงิน ได้ไปโรงเรียนอะไรพวกนี้ก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดเทอมนะครับผม ก็รอผมก่อนก็แล้วกัน ถ้าได้เนี่ย เดี๋ยวจะสุ่ม ทำเป็นคลิปสุ่มเลยดีกว่า เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนหาว่าผมสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้คนที่ล็อกเอาไว้หรือเปล่า ไม่ เพราะเดี๋ยวจะทำคลิปและชื่อจะตรงกับคลิปนะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็ค่อยทำคลิปสุ่มผู้โชคดีเนาะ แต่ตอนนี้นะโอ้นี่ผมกะระยะเลยผมเนี่ยโอ้บ้านใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับผม สร้างเหนื่อยแน่ๆเลยตอนนี้ โอเค ก็เป็นไปได้ก็ช่วยกดกันเยอะนะครับผมปุ่ม โดเนท ก็เป็นลิงก์เนาะพาไปที่เฟซแล้วก็กด massenger ผมนะแล้วก็ ส่งบัตร Garena กันได้นะเออ ผมจะได้มีงบเอาไป ซื้ออะไรดีๆหน่อยก็ได้หรือไม่ก็ทำคลิปเนาะ ก็อยากได้การโดเนทมากเลยตอนนี้ยังไม่มีโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะ แต่หลังจากนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ชมว่าเยอะไหมถ้าเยอะผมอาจจะมีแทรกโฆษณานะ แล้วก็ถ้าถึงห้าสิบวิวรวมกันจากเฟซกับ YouTube เนี่ยผมจะเปิดกล้อง stream ครับทุกคนเปิดกล้องเลย ซึ่งที่ผ่านมาก็ปิดอยู่เนาะ ก็ ตอนนี้ก็ปิดกล้อง stream เนาะ อยากให้เปิดก็ทำให้ครบห้าสิบ follow นะครับผม เดี๋ยวเปิดให้ ห้าสิบเลยนะ ก็ห้าสิบผมคิดว่าก็ดีนะ รวมระหว่างเฟซกับ YouTube ให้ได้ห้าสิบนะครับผม เออแล้วก็ การเล่นแบบนี้เนี่ยเป็น Minecraft คนเดียวเนาะผมไม่ได้เปิดเรียมหรือมี Xbox ผมก็ไม่สามารถเล่นได้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะผมเล่นได้แค่คนเดียวเนาะ ก็เล่นกับเพื่อนไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้น การสร้างอะไรพวกนี้เนี่ยผมก็ทำคนเดียวเนาะ บางส่วนอาจจะมีการตัดไม่ได้อยู่ใน ตัวของช่องเนาะผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดูทุกจุดนะ เพราะถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยมันจะนานมากผมอาจจะมีตกแต่งเองนิดๆหน่อยๆเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังนะว่าผมทำอะไรกับบ้านหลังนี้ลงไปบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็แล้วกันเพราะว่า ผมไม่มีการตัดต่อไงเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่สามารถแบบ ทำแล้วตัดไปเรื่อยๆได้เนาะก็ เล่นด้วยตัวเองตลอดนะผมไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเนาะ ก็จะต้องทำเองเนาะแล้วก็วางไม้ไปใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม โอเคบ้านมันใหญ่มากนะ ว่าผมคิดผิดมากเลยนะเนี่ยที่ทำแบบนี้เนี่ยนะผิดอย่างมหันต์เลยด้วย แต่ไม่เป็นไรนะครับผมเราสร้างไปแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่ต่อมันต่อไปเรื่อยๆก็แล้วกัน คลิปหนึ่งจะไม่มีความยาวเกินสามสิบนาทีนะครับผมยกเว้นการไลฟ์ในเฟซผ่านเพจนะ อันนี้มีโอกาสได้ไลฟ์ยาวๆหน่อย ก็ ขึ้นอยู่กับว่าผมใช้แอปอะไรทำเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมการไลฟ์ผ่านเพจเนี่ยผมจะไม่ลง YouTube เนาะเนื่องจากว่าผมทำไม่เป็นนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าผมทำอย่างนั้นเนี่ยตัวคลิปเนี่ยจะมีความคมชัดอยู่ที่สองร้อยนิดๆซึ่ง คงขัดตาใครหลายๆคนแน่นอนอ่ะเพราะแค่สองร้อยนิดๆอ่ะ ก็ภาพมันไม่ค่อยชัดนะครับผม ก็คือถ้าไลฟ์เราจะดูไลฟ์ย้อนหลังนะครับผมก็สามารถดูได้ผ่านเพจเท่านั้นนะ ผมจะไม่อัพลง YouTube แล้ว เพราะว่ามันไอ้นั่นเกินไปหน่อยเนาะ ก็คือมันเกินไปเนาะแล้ววันไหนว่างๆเนี่ยผมอาจจะมีหลายคลิปต่อวันนะ แล้ววันที่ผมไม่ว่างจริงๆก็อาจจะไม่มีคลิปลงเลยก็ได้นะผมแล้วผมก็ไม่มีการทำคลิปล่วงหน้านะเออ คือผมทำสดตลอดนะ ทำเสร็จเข้าโปรแกรมนิดหน่อยก็เป็นแค่แบบเช็คคลิปเฉยๆเนาะ แค่นั้นแล้วก็ ลงเลย เนาะก็ ไม่ได้มีการทำล่วงหน้าหรือเตรียมอะไรเลยนะ เพราะว่าผมก็ ก็เล่นคนเดียวอ่ะ ก็ไม่มีใครช่วยสร้างนะครับผม ทุกอย่างทำเองหมด ลงคลิปก็ลงเองนะครับผม ไม่มีคนตัดต่อให้นะ นี่ก็ไม่มี เราค่อยๆวางไป โอ้ เอาอีกแล้ว ไม้ ก็อันนี้จะเป็นบ้านหลังที่ใหญ่มาก ซึ่งผมบอกเลยสิ่งที่มันน่ากลัวกว่าการวางตรงนี้ก็คือวางหลังคานั่นแหละครับผม ผมกะไว้ว่าจะสร้างเป็นบ้านสองชั้นนะ ซึ่งมือผมอาจจะ ไม่ปกติเลยก็ได้ เดี๋ยวเราต้องทำลิฟต์เลยก็ลิฟต์ โอเค สำเนียงการออกเสียงอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม วิธีการทำลิฟต์ เนี่ยก็คือเราเนี่ยนะครับผม จะต้องมีบล็อกที่ใช้เป็นฐาน ซึ่งผมขอใช้เป็น gases เอาก๊าซ หรือก็คือบล็อกกระจกนะครับผม เพราะว่ามันโปร่งใสเนาะ ใช่ป่าวะ ใช่แหละโปร่งใสเออใช่ แล้วก็เอาเป็น soul sand หรือ soul soil ก็ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะทำ Minecraft Logic ในคลิปนี้ด้วยหนึ่งอย่างนะครับผม ก็คือเป็นบั๊กของ Minecraft ที่เขาไม่ได้แก้นะ ผมไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นบั๊กหรือเขาจงใจทำนะครับผม หยิบบล็อกพวกนี้มาก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราหาที่โล่งๆเหมาะแก่การสร้างชั้นสองหน่อยก็แล้วกัน อุ้ยเผื่อทุบอะไรไปอ่ะเมื่อกี้ ไม่มีหรอ รู้สึกไปว่าทุบตรงนี้ไม่นะ โอเคครับผม เออสักตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเจาะลงไปเลยหนึ่งบล็อกนะครับ เฮ้ยหนึ่งบล็อกนั่นแหละ แล้วเราก็วางเป็นบล็อกแมกมาโอ้วางผิดนะครับผม ขอโทษด้วย แมกมานะครับผม แล้วเราก็วางกระจกขึ้นมาเลย อย่างนี้นะครับผม วางขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม วางขึ้นมาเรื่อยๆเลย ซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบการวางกระจกแบบนี้สักเท่าไหร่เนาะ แต่เพื่อคลิปทำได้หมดแหละ เออ ปกติเนี่ยผมสร้างไม่ค่อยสูงแล้วแต่อันนี้เนี่ยคือเราทำคลิปเนาะ เพราะฉะนั้นเอาให้เต็มที่ครับผม <laughs> จะเอาให้แบบสูงมากๆเลยเนาะ โอเค สูงขึ้นไปอีก เอาสัก ไปเท่าไหร่ดีเออความสูงสัก อีกนิดนึงก็แล้วกัน โอเคครับผมยังเป็นหวัดอยู่นะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะลงไปนะผมแล้วก็หยิบ water bucket ไม่ใช่บักน้ำนะผมแต่เป็นน้ำบักที่ไม่ใช่ถังน้ำเออ บักน้ำอะไรผมเนี่ย <laughs> ก็ไม่ใช่บักน้ำแล้วก็ไม่ใช่น้ำบักนะครับผมแต่เป็นถังน้ำโอ้ไม่นะเกิดเรื่องแล้วครับผมเมื่อกี้วางเกินนะ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นทางลงฉุกเฉินโอ้ลืมทำกระจกโอ้โห สุดยอดเลยครับผมลืมทำกระจก ไม่ใช่ลืมทำประตูพูดผิดอีกแล้วโอ้ กี่รอบแล้วเนี่ยเฮ้อน้ำบัก ไม่ใช่น้ำบักน้ำทะลัก ตกใจนะผมเมื่อกี้ อย่างมากเลยด้วย วางประตูเข้าไปกั้นได้ป่ะเนี่ย ทุบอะไรผิดป่ะเนี่ย เออผิดตรงไหนอีกอะอ๋อผิดตรงนี้เหรอ โอเค กั้นได้แล้ว อ่าเป็นไงบ้างโอเคครับผมไม่น่าสร้างบ้านไบโอมนี้เลยนะ น้ำมัน สีแปลกๆเนาะเออ แป๊บนึงนะ ขอพังประตูทิ้งก่อน ยากนะเนี่ย โอเคครับน่าจะสำเร็จแล้วปะ สำเร็จแล้วครับผม Minecraft Logic สุดยอด คือปกติน้ำเนี่ยเปิดอ้าขนาดนี้นะครับผมน้ำไม่ทะลักออกมาเลยแม้แต่หยดเดียวนะครับผม เป็นไงล่ะครับ Minecraft Logic อืมโอเค ก็อย่าหาทำนะครับผมเรื่องพวก logic เกี่ยวกับ Minecraft รวมถึงฟิสิกส์ด้วย ก็ค่อนข้างไร้กฎฟิสิกส์เนาะ เดี๋ยวเราจะใช้ soul soil ด้วยนะโอเค soul soil เนี่ยจะไม่หล่นนะ เดี๋ยวเราปิดประตูทุบประตูนี้ออกก่อนโอเค อันนี้ก็เปิดเอาไว้นั่นแหละโอเค เรื่อง logic เนี่ยก็อย่าหาทำกับ Minecraft นะ เหตุผลของเขาค่อนข้างที่จะผมมองว่า Minecraft เนี่ยอาจจะ logic แปลกๆไปหน่อยนึงแต่ว่ามันก็ เล่นสนุกแหละเนาะเออก็ ก็อาจจะ เพี้ยนๆหน่อยนะเกี่ยวกับพวก logic และความคิดต่างๆในเกมนะผมมองว่ามันเพี้ยนหนักเลยแหละไม่หน่อยแล้วแต่ก็สนุกนะ ท้ายก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมนะครับผม เราเอาประตูมาก่อน เออฮะ ขอโทษนะครับผมเมื่อกี้เหงามากเลยกดเปิดปิดประตูเล่นโอเค เราสร้างขึ้นไปเลยดีกว่าเอาบล็อกก๊าซ เออ ก๊าซ ไม่ใช่หญ้านะกระจกนะ เป็นบล็อกกระจกแล้วก็ไม่ใช่บล็อกแกนมาเธอร์ หญ้านะครับผมไม่ใช่ละ ไม่ใช่หญ้าอย่างนั้นด้วยนะครับผม ไม่ถึงกระจก โอเค แล้วทำไงต่อก็ง่ายๆนะโอ้ยตัวติดติดอีกแล้ว เอาไว้แบบนี้ขึ้นมาก่อนนะครับผม วางกระจกขึ้นมาแล้วก็ลงไปวางน้ำ อ้าวน้ำไม่ติด อ๋อผมใช้ผิดบล็อก โอเคครับผมลืมไป <coughs> มันต้องใช้เป็นบล็อก บล็อกอะไรอ่ะ มันผิดเหรอ เฮ้ยผมวางผิดบล็อก อ๋อ มันต้องใช้ soul sand นี่เนาะ เดี๋ยวผมหา soul sand อยู่ไหนวะ ชอบทำให้ผมแป๊กอ่ะเงี้ยสองรอบแล้วนะไม่ครับนะ S O U เจอแล้ว soul sand เนาะอันนี้ soul sand เนี่ยไม่เหมือนปกตินะผมความจริงมันต้องมีแบบ ยังไง ตอนนี้เราก็บินได้แล้วนะ ไม่กดผิดบล็อก เรื่องประตูช่องลมไปได้ นี่ตกมาด้วย โอ้เกินอีกแล้ว นี่ ว่าเกินสองรอบแล้วนะเนี่ย โอ้น้ำบักโอ้โอ้โอ้น้ำบักโอ้โอ้ my god โอเคปักเข้าไปนะครับผมไปครับชอบ ปักพวกนี้แล้วโอเค เสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็ได้ทางขึ้นที่ขึ้นจาก soul sand นี่ไม่ใช่เออโซอะไรนะ soul sand ถูกแล้ว โอเคแล้วก็ได้ทางลงที่ลงโดยแมกมาบล็อกใช่ปะ โอเคลงมาได้แล้ว ว้าว ก็เดี๋ยว ตรงนี้เราก็ลอง test อีกสักรอบนะผม นี่ขึ้นด้วยความเร็วโอ้ผมเอาอีกแล้ว ชอบ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมตรงนี้ยังมีกระจกกั้นอยู่โอเคนะครับผม โอ้เกือบหัวทิ่มพื้นแค่เกือบนะครับผม เมื่อกี้ไม่ถึงขั้นทิ่มลงไปนะ ทิ่มเลยผมคงแย่โอเครีบวาง อู้ตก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  ด้านบนเนี่ยเราก็ยัง ใช้คอนเซปต์เดิมแล้วก็คือวางเป็นบล็อกไม้เนาะ ตรงที่วางรีบปิดนะครับผม รีบวางรีบปิดโอเคถ้าปิดช้าไปหน่อยเนี่ย มันจะเกิดเรื่อง เอาได้นะครับผมถ้าผมปิดช้า เนาะก็อันนี้ก็ทำลิฟต์มาเสร็จแล้วเนาะถือว่า คอนเทนต์ในวันนี้ก็สำเร็จไปส่วนหนึ่งเนาะอันนี้เป็นแค่ อี พี หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำ อี พี สอง อี พี สามไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับ แบบนี้นะ ก็ทำลิฟต์ขึ้นมาเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะต่อเติมได้บนนิดนึงก็แล้วกันก่อนที่จะปิดคลิปนะครับผม คือถ้าปิดตอนนี้เลยคลิปจะสั้นมากเนาะ เฮ้ยไม่สั้นยาว แต่ว่าผมขออีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะ โอเค วางตัวนี้ไปเลยครับผม คลิปนี้เนี่ยก็มีความยาวอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับผม ส่วนถ้าถามว่ามากกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมก็คำตอบก็คือไม่ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างเปลืองพื้นที่เนาะ แล้วก็ ผมลืมบอกไปนะครับว่า ผมเนี่ยใช้เป็นพวก เวลาเล่นผมจะใช้เป็นเน็ตส่วนตัวเนาะ แต่เวลาอัพคลิปเนี่ยผมจะใช้เป็น Wi-Fi ห้าจี เนาะก็ ไม่ได้ค่าโฆษณาเพราะฉะนั้นผมจะไม่บอกยี่ห้อก็แล้วกัน ว่าเราใช้ยี่ห้ออะไรนะครับผม เพราะว่าไม่ได้ค่าโฆษณาเนาะสวัสดีกดเทรดหน่อยดิ มีอะไรแรกบ้างเนี่ยโอ้โห เวนเวนอะไรนะ Wandering Trader เรียกอะไรบ้างเนี่ยอะไรอ่ะ sand โคตรมีค่าเลยนะผม red sand อ่าฮะ อ่าไปแล้วครับ เราเลยสุดยอด โอเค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  โอเค เวอร์ชันที่ผมเล่นตอนนี้เนี่ยก็เป็น หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ นะครับผม ก็ผมกำลังรอ หนึ่งจุดสิบเก้า เปิดตัว ผมเคยลองเล่น หนึ่งจุดสิบแปด ไปแล้วแต่รู้สึกว่าแบบมันเหมือนจะบั๊กนะครับผม ก็คือ ผมเกิดได้เกาะทุกที่เลยนะครับผม ไม่เคยเกิดได้ในแผ่นดินนะ ได้แต่เกาะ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 เนาะ ก็คิดว่ามันคงบั๊กแหละเนาะ โอเคแล้วก็ เดี๋ยวเราทำอะไรอีกดีอ่ะ ขอคิดก่อนแป๊บนึงนะ ถ้าเราวางประตูแล้วถ้าเราวางน้ำอย่างเงี้ยน้ำจะทะลุออกมาไหมอ่ะ นี่น้ำไม่ทะลุด้วยครับผม Minecraft นะครับผม logic ค่อนข้างป่วยอย่างร้ายแรงเนาะแต่ก็ โอเคนะผมมันกันได้โอเค เดี๋ยวผมจะทำอควาเรียมก็แล้วกันเลี้ยงปลาไว้รอบๆเนาะเออ ก็ถือว่าเป็นบั๊กที่ดีนะไม่เชิงบั๊กดิ เป็นเหมือน เรียกยังไงเดียวผมบอกไม่ถูกอ่ะจะเรียกว่าบั๊กก็คงไม่ได้เนาะ เพราะผมคิดว่าอาจจะเป็นความตั้งใจของทีมงานโมแจงก็ได้เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าบั๊กไม่ได้นะครับผม เรียกว่าเป็น เป็นเหมือน ข้อผิดพลาดทางทักษะเล็กน้อยมั้ง ไม่น้อยอ่ะเออช่างมันเถอะครับผม ก็ก็ค้างนะครับผม ก็ค้างหน่อยๆเนาะเพราะว่า ตัว shader นี่ด้วยเนาะก็เป็น ส่วนหนึ่งของการค้างเนาะ แล้วก็อยากจะฝากถึงคนที่บอกว่า Minecraft ภาพไม่สวยนะครับผมอยากจะบอกว่าคุณลองใส่ shader ดูไหมล่ะ ถ้าใส่แล้วเนี่ยคุณจะกลับคำพูดทันทีเลยนะครับผม ก็ตรงๆเกมนี้เนี่ย shader เนี่ยเขาสร้างกันมาค่อนข้างสวยนะ ใครใส่มาเนี่ยจะรู้เนาะ ว่าเกมนี้กราฟิกสวยมากนะครับผม แล้วก็ผมขอร้องนะ เออช่วย donate กันด้วยนะผมอยากได้อ่ะ ช่วงนี้ก็มี skin ใหม่ใน อาร์ วี เข้าด้วยนะเป็นพวก เออ ผมไม่พูดดีกว่า เพราะว่าพูดไปก็ไม่ได้อะไรเนาะ แต่ก็อยากได้อ่ะก็ อยากได้เป็น skin ultimate เนาะของ Violet ที่เพิ่งเข้าใหม่นะ เออ ก็เดี๋ยวผม งั้นคลิปนี้ก็คงอาจจะพอแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เออ คลิปหน้าเนี่ยผมจะทำอควาเรียมต่อ ถ้าไม่ได้ทำอควาเรียมก็อาจจะเป็น stream อาร์ วี หรือไม่ก็ Call of Duty เนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ไปแล้วนะครับ